เราก็ต้องอธิบายว่าหลังตายแล้วเนี่ย พุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้อย่างไรบ้าง
ครับ
เพราะเขาอาจจะไม่เคยสดับไง ดังนั้นก็เขาศรัทธาพุทธเจ้าไหมล่ะ ถ้าศรัทธาเนี่ย ดูว่า เราว่าแหมเสียใจมีอารมณ์อันเนี้ยเสียใจมากเลย อยากจะฆ่าตัวตาย แล้วตายแล้วมันหายไหม มันมันไม่หายไง เพราะว่าคนฆ่าตัวตายเนี่ยพุทธเจ้าบอกจะมีจิตพยาบาท นะส่วนใหญ่จะมีจิตพยาบาทยังละตรงนี้ไม่ได้นะ ดังนั้นเมื่อมีอารมณ์ที่ เป็นอยู่ในส่วนของทุกขติ อัตภาพสามอย่างที่เขาจะได้ก็คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย นะ เขาก็ต้องไปเสวย ความทุกข์อีก หนักกว่าที่อยู่ในมนุษย์อีก นะ ดังนั้นมันก็ไม่คุ้มไง ให้อยู่ในมนุษย์แบบทุกข์ที่สุดนะเอาที่สุดมันจะเป็นแค่ไหนก็ให้มันรู้ไป แต่ตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์เนี่ยเรายังเป็นอริยบุคคลได้ ซึ่งองค์ความรู้ตรงนี้เขาอาจจะไม่มีไง เขาคิดว่าหมดละในความเป็นมนุษย์ สมมติว่าบางคนเนี่ย มีหนี้ โอ้โหมีหนี้มากหาไม่ได้ ตายดีกว่าคิดว่าจะรอด นะ ไปรับหนี้กรรมในนรกต่ออีกใช่ไหม ยิ่งหนี้หนักเลยทีเนี้ยนะ ดังนั้นเขาไม่ได้สดับเนี่ยเขาจะคิดอะไรไปแบบมิจฉาทิฏฐิไง ดังนั้นพระเจ้าถึงบัญญัติไม่ให้ฆ่าตัวตาย โอกาสเขายังมี รู้ได้ยังไงว่าจะไม่มีโอกาสใช้หนี้ สร้างเหตุสมปรารถนาหรือยัง คิดไปเองว่าไม่มีโอกาส อาจจะมีโอกาสก็ได้